คุณพี่ท่านนี้ถามว่า คุณแม่แพ้คีโมอยู่นะคะ ทานตัวเซซามินเอมูราเอ็กสูตรเข้มข้นได้ไหมนะคะ จริงๆ อยากจะแนะนำให้ทานเซซามินเอมูราเอ็กสูตรเข้มข้นงานวิจัยอาจารย์ปรัชญาตัวนี้นะคะ เสริมการดูแลสุขภาพและสุขภาวะในช่วงที่ทำคีโมได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะมีเซซามินเข้มข้น 20 มิลลิกรัมต่อ 1 แคปซูล นอกจากนั้นก็ยังมีสารสกัดรำข้าวสีนิล สารสกัดข้าวหอมมะลินะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่รวมกันประสานกันแล้วช่วยในการดูแลสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น ลดผลข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัดหรือคีโมได้นะคะ ลดอาการอักเสบได้นะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยนะคะ อยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นหรือภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ ดังนั้นสามารถทานเสริมช่วงที่ทำคีโมได้เลยนะคะ ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ ทานแล้วจะรู้เลยค่ะ ใครทานแล้วมาคอมเมนต์ให้ฟังกันหน่อยนะคะ ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ตัวนี้นะคะช่วงทำคีโมแนะนำทานวันละ 2 เวลาเป็นอย่างน้อยนะคะ เช้าก่อนอาหารตอนท้องว่างนะคะ 2 แคปซูล และช่วงก่อนนอนนะคะ อีก 2 แคปซูลค่ะ เพียงพอต่อการดูแลสุขภาพแล้วนะคะ ส่วนใครมีอาการแพ้มากๆ อาจจะเพิ่มเป็น 3 เวลาได้นะคะ อันนี้ก็วิธีการในการสั่งซื้อก็อยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ